สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องแวตนะคะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
คือตอนนี้บริษัทกำลังถูกสรรพากรเข้าตรวจสอบภาษีอยู่
ครับ
มีประเด็นอันนึงที่สรรพากรแจ้งว่าบริษัทต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่บริษัทก็ยังไม่เคลียร์ค่ะ
ประเด็นอะไรเหรอครับ
บริษัทประกอบกิจการขายลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ และผลิตภัณฑ์ต่างๆคล้ายประเภทอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่นเต้าหู้ปลา ปลาสวรรค์ หมูห่อสาหร่าย หอยจ้อ ประมาณนี้ค่ะ แต่เน้นพวกลูกชิ้นเยอะกว่า
ครับ
ซึ่งลูกค้าของบริษัทก็เป็นประเภทร้านสุกี้ ร้านชาบู ร้านก๋วยเตี๋ยว หรือร้านอาหารทั่วไปค่ะ
ครับ
ในด้านการตลาด บริษัทก็จะมีการเชื้อชวนลูกค้า เข้ามาดูขั้นตอนการผลิต ความสะอาด มาตรฐานการผลิต เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า นอกจากความอร่อยก็ต้องสะอาดและถูกหลักอนามัย
ครับ
ซึ่งในการมาเยี่ยมชมโรงงาน บริษัทก็มีการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆมาทำอาหารให้ลูกค้าได้ทดลองชิม
ทดลองชิมยังไงครับ หมายความว่าถ้าลูกค้าไปชมแผนกลูกชิ้น มีลูกชิ้นมาให้ลูกค้าทดลองชิมหรือไงครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ พอลูกค้าเยี่ยมชมโรงงานเสร็จ บริษัทก็มีการเลี้ยงอาหารลูกค้า โดยนำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่บริษัทผลิตมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารค่ะ
ก็คือเลี้ยงรับรองลูกค้าใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ สรรพากรที่มาตรวจสอบแจ้งว่าการทำดังกล่าวถือเป็นการขายต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แค่ที่ผ่านมาบริษัทไม่เคยเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเลย เพราะเข้าใจว่าเป็นกรณีที่บริษัทนำสินค้าที่ผลิตมาใช้เพื่อประโยชน์ของบริษัทเอง
กรณีนี้เป็นข้อยกเว้นของข้อยกเว้นอีกทีครับ
ยังไงคะ
อย่างนี้นะครับ หลักการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะครับ ถ้าบริษัทนำสินค้าของตนไปขายไปแจกไปแถมไปใช้เอง อะไรก็แล้วแต่ คือสินค้าหายไปจากสต็อกสินค้า จะถือว่าขายต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ก็มีกฎหมายยกเว้น อย่างเช่น แจกเป็นสินค้าตัวอย่าง ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือเอาสีที่ผลิตเองมาใช้ทาอาคารสำนักงาน อย่างนี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ทั้งนี้ไม่รวมถึงการนำไปใช้เพื่อการรับรองครับ ตามข้อเท็จจริงของบริษัท คือบริษัทนำผลิตภัณฑ์อาหารที่ผลิตเอง ไปใช้เลี้ยงรับรองลูกค้าที่มาดูโรงงานของบริษัท บริษัทจึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมูลค่าของผลิตภัณฑ์อาหารที่นำไปเลี้ยงรับรองครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ